เราก็ยังอยู่ที่สนาม Watermill นะครับ ครั้งที่แล้วเราก็ตีกันไป เก้า หลุมแรก หลุม สิบเอ็ด พาสามนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นหลุม Island Green นะครับ ข้างหน้าก็มีกังหันน้ำ Watermill อยู่ตรงนี้ สวัสดีครับผมอาจารย์คริสครับ Mission to the Pros by อาจารย์คริส Mission to the Pro วันนี้นะครับ เรากลับมาที่สนาม Watermill ที่นครนายกมาตีกันต่อที่หลุม สิบถึงสิบสอง นะครับ เก้า หลุมแรกผมตีไปเกิน ห้า ก็คือ สี่สิบเอ็ด มาดูกันนะครับว่าใน เก้า หลุมหลังจะเป็นยังไง เรามาเริ่มที่ สาม หลุมแรกดีกว่าครับ Hole ten par five Mission to the Pro เนี่ยนะครับ ในสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ที่สนาม Watermill นะครับ ครั้งที่แล้วเราก็ตีกันไป เก้า หลุมแรก น้ำอยู่ทางซ้าย แล้วก็ตีได้คะแนน สี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าอยากจะมาสอบ Teaching Pro ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ผมจะต้องมาตีที่นี่จาก back tee แล้วห้ามเกินวันละ สิบ ทีนั่นเองครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาตีกันต่อนะครับ แล้วความสนุกของสนาม Watermill ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะเก้าหลุมหลังน้ำจะอยู่ทางขวากันบ้างทุกหลุมนั่นเองครับ ดังนั้นเราก็จะต้องมีการคิดกันใหม่นะครับว่าจะใช้ครั้งที่แล้วนะครับ ถ้าใครไม่ได้ติดตาม ผมก็ใช้ไม้ Epic Speed นั่นแหละ Epic Speed นั่นนะครับ Triple Diamond Draw Spin ตัวนี้มันก็จะออกทาง draw draw หน่อยนะครับ ครั้งนี้เราก็อาจจะต้องมีการเล็งไปทางกลางแฟร์เวย์แล้วให้มัน draw ไปทางซ้ายโอเคครับก็ขอให้นะฮะเก้าหลุมนี้เป็นเก้าหลุมแห่งชัยชนะ ครั้งที่แล้วตีไป สี่สิบเอ็ด ในรอบหลังนี้ขอให้ตีได้สัก สามสิบเจ็ด โอเค ดูกันครับ เมื่อกี้นะครับตี drive ยังไม่ค่อยโดนยังไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ ยังเหลือระยะอีกเยอะและอีกอย่างหลุมนี้ไม่ควรสู้สามไอ้สอง on อยู่แล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะตีนะฮะลูกนี้ไปตรงเนินที่อยู่ตรงเนินสองเนินนะครับ อ่าก็อยู่ประมาณห่างประมาณสองร้อยหลาก็จะใช้ไม้เจ็ดครั้งที่แล้วเราก็กำลังทดลองไม้อยู่นะครับจะใช้ Rogue Max Fairway Wood เจ็ดนะครับองศายี่สิบเอ็ด ต่อไปจะเป็นตัว Rogue นะครับ ตัวไฮบริดนะครับ Rogue Max เบอร์สี่นั่นเองครับ เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า หลานะครับ เดี๋ยวจะตี lob wedge หกสิบ องศาแบบ เต็มๆ ก็ถ้าตามที่ซ้อม น่าจะพอดีครับ ในเก้าหลุมแรกนะครับ ผมใช้พัตเตอร์ตัว หัว double bend นะครับ ที่เป็น Face Balance ตัว Toulon Le Mans นะครับ ในรอบ เก้า หลุมหลังนี้ ผมจะใช้ตัว White Hot Versa เบอร์ สิบสอง นะตัว Center Shaft ไม่ได้เป็นก้านแบบ Stroke Lab นะครับ เป็นก้านเหล็กธรรมดา เพราะอีกก็เป็นอีกหนึ่งพัตเตอร์ที่ผมก็ชอบแล้วก็คิดว่า น่าจะมาเป็น พัตเตอร์คู่ใจที่จะไปสู้ศึก Mission to the Pro ของเราได้นะฮะ ไม่พัดเลย ไม่พัดเลย เอ้ย โอเค พา Hole eleven, par three. หลุม สิบเอ็ด พาสามนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นหลุม Island Green นะครับ ข้างหน้าก็มีกังหันน้ำ Watermill อยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นเกาะเต็มตัวนะครับ มีสะพานข้ามไปนี่เป็น Signature Hole ก็ถ้าตีแรงไป ก็ข้าม ถ้าตีสั้นไป ก็ตกน้ำ เราก็จะต้องกลัวน้ำคิดถึงแต่น้ำ แต่ทำไมเราไม่คิดถึงกรีนกับ นะฮะเขาเรียกว่าธง ว่าเราจะต้องทำยังไงที่จะไปที่นั่นนะครับ วันนี้นะฮะระยะของเราตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประมาณนี้นะฮะทวนลมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับ อย่าไปคิดถึงอุปสรรค อย่าไปคิดถึงน้ำ ให้คิดถึง โอกาสให้คิดถึงกรีน คิดถึงจุดที่เราอยากจะไป แล้วก็คิดสิครับว่าเราจะต้องทำอย่างไรที่จะไปที่นั่นนะครับ โอเค ตกน้ำครับ ไป drop ตีตกน้ำก็ต้องมาตีใหม่จาก drop area นะครับ ขึ้นช็อตสามเหลืออีกตั้ง เจ็ดสิบ กว่าหลาทวนลมด้วย กรีนก็เป็น island green นะครับ ตอนนี้ก็ relax ตีให้มันสนุกสนุกครับ อย่าไปคิดเยอะ Play like a pro. เมื่อกี้ตกน้ำตีจาก drop area มานี่ ก็เป็นนะฮะสาม on แล้วก็ได้โบกี้ไป Hole twelve, par four. หลุม สิบสอง พาสีเนี่ยนะครับ เป็นพาสีตรงๆ มีน้ำอยู่ทางขวาก็ต้องระวังกันหน่อย จะเห็นได้ผมมาตีที่ทีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ที่จริงแล้วเราตกลงกันว่าเราจะตีทีขาว แต่วันนี้ทีน้ำเงินนั้นนะครับ ผมก็มาปักอยู่ที่ตำแหน่งของทีขาวปกตินั่นเองครับ เพราะตอนนี้ทีน้ำเงินข้างหลังเขากำลังเลี้ยงกันอยู่นะครับ ทีขาวอยู่นู่น ดังนั้นเราก็มาตีตรงนี้ดีกว่านะครับ เพื่อให้ได้ความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับบรรยากาศจริงที่เราจะต้องเจอเจอกันใน Mission to the Pro ในเดือนกุมภาครับ โอเค ไปครับ ตอนนี้เหลืออยู่ ยี่สิบ หลา ผมจะใช้ตัว ห้าสิบหก นะครับ แล้วก็ชิปไปประมาณสักครึ่งหนึ่งของของกรีนตรงนี้นะฮะ แล้วหวังว่ามันจะวิ่งต่อไปนะครับ เมื่อกี้เดินมานะฮะ รู้สึกได้ว่าพื้นมันนุ่มๆนิดนึงนะ เหมือนกับอาจจะมีการรดน้ำมาบ้าง ก็ต้องระวังนะครับ เวลาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ อย่าลืมนะครับ พยายามใช้มุมกระดอนของนะฮะของไม้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ให้มัน bounce ไป เพราะถ้าเราไปปิดหน้าไม้ปุ๊บเนี่ย แล้วถ้าเราไม่แม่นปุ๊บมันอาจจะกัดดินแล้วก็ชึก แล้วก็ทำให้เราไปเรียกว่าเหมือนกับชิปไม่ไม่ถึงหลุมก็คือชิปหาไม่เจอนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าเมื่อกี้ชิปมา ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีระยะบนกรีนเยอะเนี่ยนะครับ น่าจะใช้พวกเวจที่มันอาจจะต่ำลง ผมมีตัว สี่สิบหก แล้วก็ตัว ห้าสิบสอง ด้วย น่าจะใช้ตัว ห้าสิบสอง เพราะว่าอะไรครับแหม ก็ไม่ได้คำนึงถึงรายละเอียดทุกอย่าง คือกรีนฝืดกรีนช้าด้วย แล้วก็ สอง คือมีพื้นที่วิ่งเยอะ พอมัน ห้าสิบหก ปุ๊บเนี่ยมันก็มาจอดตรงนี้ เมื่อกี้อาจจะหลังลูกนิดนึงด้วยนะครับ เมื่อกี้เลือกไม้ผิดครับ โอเคไม่เป็นไรครับ เราก็มา พัตต์กันนะครับ โบกี้
แหมคุณคริสครับตีไปสามหลุมก็เกินสองกันแล้วเหรอครับเนี่ยโอ้โหเหลืออีกหกหลุมจะไปเกินกันอีกขนาดไหนจะสอบโปรกันผ่านไหมและจะตีได้เท่าไหร่ในเก้าหลุมหลังที่ Watermill มาติดตามกันต่อนะครับในครั้งต่อไปกับอีกสามหลุมที่หลุมสิบสามถึงสิบห้าครับ
Mission to the Pros by Ajarn Chris. Presented by Transview Golf and Leonian.